มาแล้วครับขบวน 556 ก็ช้าอยู่ 90 กว่านาทีนะครับกำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านเดื่อนะครับผม ตอนนี้ 4:33 นาทีนะครับผม วันนี้ยังไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับผมแต่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม มาแล้วนะ แต่ยังไม่โค้งมาเลยนะครับผม ความจริงตั้งใจจะมาถ่าย 75 นะครับผมแต่ว่า 556 มาก่อนนะครับ ก็เลยถ่าย 56 ก่อนเลยนะครับผม วันนี้ 75 ช้าเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผม อ้าวรถยังไม่โผล่มาเลยนะครับผม ก็สงสัยวิ่งช้านะครับ โผล่มาแล้วนะครับเป็น QSY เอ้ย CSR นะครับผม แต่ว่ามาดูหมายเลขกันนะครับผมว่าจะเป็นหมายเลขอะไร อู้มายาวอยู่นะครับ มาแล้ว CSR 5103 นะครับ ไปแล้วครับขบวน 560 นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม